สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนมื้อนี้ฝนกับพี่ไมค์ Say hello.
Hello.
แจ้งไปนิด ฝนกับพี่ไมค์กำลังจะไปที่ Home Depot <laughs> พี่แกบอกฝนเป็นสิบสิบรอบแล้วฝนก็ลืมซื้อ ครั้งนี้จำได้ Home Depot เราจะไปซื้ออุปกรณ์ เฮ็ดสวนฝนนั่นแหละไปเบิ่งมีหยังแหน่จะไปเบิ่งเพื่อมันมีหมักจกพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวตามฝนไปเลยนะคะ ว่าวันนี้ฝนจะได้อะไรกลับมาบ้าง เรากำลังจะเดินทางไป ตอนนี้อยู่ที่ Lowe's นะคะ อ้าวพูดผิดอีกแล้ว I keep saying Lowe's อยู่ที่ Home Depot นะคะ
Yeah,
มากับพี่ ไม้
keep saying it, and I almost drove to it.
พี่ไม้บอกฝนประมาณ10รอบแล้วว่าเราจะไปที่ Home Depot แต่ทำไมฝนก็ยังพูดว่า Lowe's Lowe's จนแกขับรถไปที่ Lowe's แกบอกว่าเธอทำให้ฉันงงมาก <laughs> you ทำให้ I งง ก็แกก็บอกฝนจักเท่าใดรอบแล้ว <sighs> Home Depot let's go มา หามักจกพี่น้องมาหามักจก
Ho ho.
โอ้อันนี้ก็ใช้แทนได้นะเนี่ย มีสองฝั่งด้วย แต่ว่ามัน สั่นไป Right there. No, not that one over there. นี่ อ๋อใช่ไหม Look like it but not. เอ้าคือบ่มีสัน อันนี้ก็ค่ายอยู่ได้นี่ อะไรเนี่ย
Supposedly four.
เย้ เจอแล้วทุกคน คมบ่ล่ะโอ้ย
What? Not sharp?
No.
I can make it sharp.
พี่ไม้บอกว่าเดี๋ยวแกจะไอ้นี่ให้
Yeah.
I think that one มักจกพี่น้องเจอแล้ว <laughs> แต่มันไม่คมเลย
I can. I take it home and make it sharp. It's going.
โอเค Get that one then. เย้
Okay.
ได้แล้ว ดูนะคะจกคนเปลี่ยนใจเอาแบบนี้นะคะสองฝั่ง มันกับบ่คมแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไม้ทำให้เอาแบบเนี้ย จะได้ใส่สองฝั่งเลยค่ะ Papa have a lot.
What, this?
Some like that.
No, I don't think he has any of this.
อ่าโอเค
How small do you want it? Is this small enough? Or you look at
Probably small one.
Okay.
อันนี้แกสิเฮ็ดไอ้เขาเรียกอะไรอะที่ร่อนหินร่อนดินนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าดินเนี่ยถ้าจะให้ปลูกผักปลูกอะไรสวยๆนี่ต้องร่อนก่อนค่ะ ร่อนดีๆ ผสมดีๆ ประมาณนี้ค่ะ เขาคิดของเขาเองนะ เขาคิดให้ฝน เขาไปเห็นวิดีโอแล้วแกบอกเดี๋ยวแกจะทำให้ โอเค <laughs> ดีมาก โอ้ย ฝนสิตกอีกแล้วบ่ได้เวียกอีกแล้วเนาะมื้อนี้โอ้เรากำลังจะไปที่ Lowe's เอาไป Home Depot มาแล้วนะคะ จะไป Lowe's ต่อ จะไปซื้อไอ้กระถางดอกไม้ใหญ่ๆอะค่ะเขาเรียกอะไรนะที่รัก What they call barrel?
Wheelbarrow. I'll show you.
Wheelbarrow.
This one's kind of nice. It has two wheels on it. It's not just a one.
โอ้โห มีล้อด้วยบอก
And it's big, so we could
อันใหญ่
make the thing on top of it.
อือฮะกระถางใหญ่ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิไปลักซื้อแล้วก็มาเซอร์ไพรส์แต่บังเอิญแกชวนฝนออกมาด้วยเออมันก็เลยไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ พี่ไม้ซื้ออันนี้ก็ซื้อกระถาง อันนี้คือที่ Lowe's นะคะ ห้าง Lowe's แล้วผมก็ไปได้ดอกไม้มาอีก <sighs> ชอบจังเลยดอกไม้เนี่ย Hey, you be nice. You be nice, Mikey. You be nice, Mikey. <laughs> Okay, my handsome.
Michael, sir.
<laughs> Michael, sir.
สวยไหมคะ ดอกไม้ไปซื้อมาอีกละ เสียเอาไม้ ฝนมีจักรยานสำหรับตกแต่งค่ะ จักรยานเก่าเดี๋ยวสิ เพ้นสีก่อนแล้วเดี๋ยวเอาดอกไม้ลง ได้ผักเพชรมาน้ำค่ะ อันนี้คือแบบ มะเขือสีขาวนะคะ มะเขือหน่วยสีขาวอันนี้ ปลูกดูลองดู มีลองไม่รู้ ดูไม่ดูดูไม่ดู มะเขือเทศ cherry tomato มะเขือเทศเชอรี่ลูกน้อยๆหน่วยน้อยๆนะคะ เพราะว่า ฝนกับพี่ใหม่มักกินค่ะ ชอบมาก คือกินกันทีนี่กินเยอะเลย <laughs> ซื้อมะเขือเทศมานี่ต้องซื้อทีสามกระปุกอะสามอันอะ เพราะว่ากินกันเก่งมากเลย อันหน่วยน้อยๆสีแดงๆ แล้วก็สีส้มๆเหลืองๆเนี่ย แล้วก็ซื้อ อาหารนก เพราะว่าฝนเห็นว่าหลังบ้านมันมีนกหลายค่ะช่วงเนี้ย ตั้งแต่ฝนขุดดินหลังบ้านเนี่ยนกหลายหลายผมก็เลยว่า เอาอาหารมาให้เขาค่ะ นี่แถว
No, I got it.
นี่ <laughs> ไปได้หมักโจกมาพี่น้อง นี่ค่ะทุกคน คือแบบว่าแบบนี้คือมันมีสองฝั่ง เราก็ได้ใช้งานสองแบบ นี่เดี๋ยวบคมเลยเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไม้เขาทำให้ แกซิเจียให้ค่ะ แล้วก็จึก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  ดอกไม้หน้าบ้านอู้สวยงาม happy มาก I know, but I need to
See? Okay, but do whatever.
See, I need to get rid of this thing first. See, they keep falling down.
Okay.
รู้เรื่องเลยฝรั่งนี่ Why?
เคาะสนิมกันไหมเนาะอ่ะยุงก็ดี <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ จักรยานน้อย จะเพ้นสีนะคะ <laughs> เพ้นทุกปี
<laughs>
Wow, you making fun of me? Need backhand, forehand.
You want some mosquito spray?
Sure.
No, you bitching at me. You don't get none.
<laughs>
<laughs>
ตาลิงนี่ไหม Why you like to making fun of me?
Ooh, they're all over you.
I know. Told you.
You can turn around or what? Okay.
Ooh, ooh.
Yeah, boy, you're getting lots of that rust stuff, aren't you? You can use this too if you want. I still got the.
I'm not gonna get them all. I just get the one that.
Use this kind of.
Huh?
You can see how much it gets it off.
You don't want that one.
No, you gotta let it sit a little bit. Try it.
ไปลองน้ำกันพี่น้อง เนี่ยค่ะ คือที่เลือกแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมีสองฝั่ง ฝั่งนี้เขาก็ใส่ได้สินะ เห็นไหมคะ นี่ จึ๊กจึ๊กจึ๊กเสร็จแล้วก็ใส่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวฝนไปเบิ่งพาไปเบิ่งดินที่ฝนขุดเด้อ ทุกคน เห็นไหมคะ เบื้องฝนขุดเลิกเลิกแล้วขุดจนมาเจอหิน เหมือนอิฐก้อนก้อนบักใหญ่ค่ะ ตรงเนี้ย พี่ไม้แกมาเห็นฝนขุดแล้วแกบอก <laughs> ทำไม you ขุดลึกจังคุณวะ <laughs> มันบ่ให้ขุดลงไปลึกเพราะว่าข้างล่างมันมีท่อมีอย่างนะคะ ฝนก็เล่นขุดซะแบบ เหมือนขุดสมบัติเลยพี่น้อง ทำไปได้เยอะแล้วนะ ขนาดเสียมน้อยฝนนะ
Don't dig any farther down.
เมื่อแล้วว่าอีกแล้ว แต่ว่าอย่าไปขุดลงลึกแล้ววะ เดี๋ยวมันจะโดนท่อ พี่ไม้บอกห้ามขุดลึก เดี๋ยวจะโดนท่อดูปุ๊บ <laughs> เมียขุด มีเสียมไม้แล้วบาดนี้คักแล้วบาดนี้ นี่เอ้ย ชอบอ่ะ
It's killing them.
I like it, darling.
Okay, good.
แล้วแบบมีฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง เราก็สามารถเอามาตีหินได้นี่ นี่ เขย่า ดีจัง เนี่ย เอาอีกฝั่ง Ooh, I should have cleaned all this out. เนี่ยค่ะพี่น้อง คุณจะต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ข้างล่างนี่ ไอ้ขุดไอ้หญ้าแดนดิไลน์ขุดอย่างออกก่อน แล้วผมจะเอาผักเอาต้นไอ้หมากทงเทงมาใส่ข้างล่างแล้วก็ต้นมะเขือเทศ มาวางข้างล่างนี่ค่ะ เพราะว่าเราจะได้ผูกเชือก กับเนี่ยค่ะ ราวข้างบนเนี้ยให้มา ผูกเชือกขึ้นนะให้มา ให้มะเขือเทศมันสิต้นใหญ่มันบ่มันสิสูง จะได้ขึงเชือกแล้วก็เวลารดน้ำจะได้บ่เปลืองค่ะรดจากข้างบนลงมาข้างล่างสินะ เออให้พี่ไม้ขนลงมา เห็นว่าพี่น้องใหญ่ radish พนังไอ้ตรงอยู่ข้างใต้โต๊ะตรงนี้นะเขาสีเขียวงามเพราะตรงที่แบบอยู่ข้างๆนู่นนะไม่สวยเลย มันโดนแดดเกินไปค่ะฝนได้ย้ายที่แต่อยู่ข้างใต้โต๊ะเขาสีเขียวงาม แสดงว่าเขาไม่ชอบแดดแรงๆค่ะ Oh, you want next to this one? Because, darling, I'm thinking about even that one. Maybe next year then we move that one. That way we have more room.
Yeah, I just don't want it too close where I can't get. You're gonna pull the grass out next to it that grows up. I can't get the lawnmower through there.
Yeah, I will pick them up.
Okay.
<laughs> ซื้อมาเพิ่มค่ะ เนี่ย ต้องเห็นแบบนี้จึงเห็นภาพเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ที่ฝนพูดถึงนะ ฝนพูดถึงคือ มันจะเอาพวกต้นมะเขือเทศนะคะ มาวางตรงข้างล่างนี่ แล้วมันจะ ขึงเชือก จากไอ้ที่แขวนข้างบนนี่ ขึงใส่กกมะเขือเทศ ใส่ต้นไม้ที่แบบเขาเลื้อยน่ะ มันจะได้ช่วยยึดนะคะ และถังนี้ผมก็จะมาแยก เพราะว่าเห็นบ่นี่ผักเคลนี่ก็ต้นใหญ่แล้วนี่ ซูกินี่ก็ต้นใหญ่แล้วเนี่ย อยู่ตรงกลางเนี่ยซูกินี่นี่ถ้าเขาใหญ่เนี่ยเขาสิกินพื้นที่ไปเบิดเลยนะ ก็เลยอยากจะแยกซูกินี่มาไว้ ถังนี้ด้วย แต่เคลเนี่ยคิดเบิ่งก่อนว่าสิย้ายเขาบ่อาจจะต้องย้ายเป็นบางต้นนะคะ เคลเนี่ยฝนคิดไว้ว่าฝนอาจจะ ขุดดินแถวนี้ค่ะ แถวใกล้ๆเฮือนนี่ อาจจะเอามาลงตรงเนี้ย เพราะว่าตรงนี้เขามีแดดค่ะ <laughs> เวียกหลายขนาดที่น้อง มะเขือเทศค่ะ แฝน ออกหน่วยแล้วเด้อเห็นหน่วยเพิ่นแล้ว เห็นแล้วหนึ่งลูก <laughs> อันนี้ก็เป็นใน <sighs> radish แล้วก็ ถั่วลันเตา radish นี่ก็ได้เติมขี้ดินให้เพิ่นเรื่อยๆ ไอเนี่ยพี่ไม้เฮ็ดให้ได้10กว่าปีแล้วพี่น้องตั้งแต่สมัยอยู่อพาร์ตเมนต์ค่ะฝนอยู่มาอยู่ที่เนี่ย3ปีแรกอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ พี่ไม้เฮ็ดอันนี้ให้อยู่ข้างหน้าอพาร์ตเมนต์ <laughs> ปลูกอยู่ระเบียง แล้วก็ต่อท่อลงไปให้น้ำมันไหลลงข้างล่างนะคะ พี่น้อง อันนี้เขายุบลงไปเนี่ย บอกแกว่าปีหน้าคงได้ทิ้งแล้วเนี่ย ก็10กว่าปีเนาะ14ปีน่ะ ใส่มานี่ ใช้อย่างคุ้มเลย เห็นไหมคะ นี่หนึ่งลูกสองลูก <laughs> ได้สองหน่วยเลยสิได้กินได้นี่ เนี่ยสองหน่วย แต่ต้นนะมันยังบ่รู้แต่ต้นเนี้ยได้สองลูกละ ดีใจ ดอกไม้ก็กำลังงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นี่แหละค่ะพี่น้องกิจกรรมของฝนกับพี่ไม้วันนี้ <laughs> ปานมื้อนี้พวกฝนกับไปช้อปปิ้งซื้อของมาเฮ็ดนำสวนฝนนี่แหละค่ะ เฮ็ดนำสวนผักสวนดอกไม้ฝนนี่แหละค่ะ พี่ไม้พาไป
แพงมากมาก
<laughs> แพงมากๆ
แพงมากมาก
<laughs> เฮ้ย <laughs> บ่มีหยังค่ะกลับมาอัปเดตกิจกรรมวันนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวฝนก็รดผักข้างหลังบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวฝนก็จะรดผักรดดอกไม้ผักหน้าบ้าน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จะได้พาพี่ไม้เข้าบ้าน พี่ไม้อยากจะเข้าข้างในบ้านใจจะขาดแล้ว
Why?
You <laughs> เหนื่อย <laughs> You want to take a break now?
Take a break.
All done?
Hugh.
All done for today?
No All done. Hugh.
หิว
Hugh. Why?
เหนื่อย
มากมาก
แกอยากพักตั้งโดนแล้วฝนลากแก
Bye bye.
ลากแกออกมา
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้ ฝนกับพี่ไม้คงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye.
บ๊ายบา
Bye bye.
ย
Bye bye.